วันนี้เมื่อเวลาประมาณ 9 นาฬิกาเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาดเล็กที่เขตเป่ยโถขนาด 3.1 ตามมาตรวัดริกเตอร์ ขณะเกิดแผ่นดินไหวภาพจากกล้องวงจรปิดสั่นสะเทือน ประชาชนในเขตเป่ยโถและหยางมิงซันต่างรับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหว แผ่นดินไหวครั้งนี้เป็นแผ่นดินไหวระดับตื้น มีความลึกจากพื้นดิน 4.8 กิโลเมตร นอกจากเป่ยโถแล้วเขตตั้นสุยก็รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ระดับ 3 เขตอูกูระดับ 2 กรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้มีความเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของภูเขาไฟ
那我们初步判断这个地震的原因跟大屯火山的活动有关。那大屯火山在底下有一个岩浆窟。
จากข้อมูลพบว่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาที่นี่เกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้ว 17 ครั้ง มีความถี่และจุดศูนย์กลางคล้ายกัน โดยแผ่นดินไหวครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 มีขนาด 3.01 ล้วนเกิดจากการเคลื่อนไหวของภูเขาไฟ ชาวบ้านบางส่วนมีความกังวลว่าภูเขาไฟจะระเบิดหรือไม่ นักธรณีวิทยากล่าวว่าการเกิดภูเขาไฟระเบิดจะแตกต่างจากแผ่นดินไหว โดยส่วนใหญ่มักจะมีสัญญาณเตือนล่วงหน้าหลายเดือน เช่นเกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง กระแสอากาศปั่นป่วนโดยทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีกลไกตรวจสอบสิ่งเหล่านี้อย่างใกล้ชิด นอกจากเป่ยโถแล้วเช้าวันนี้ที่ฮวาเหลียนเกิดเหตุแผ่นดินไหวติดต่อกัน 2 ครั้ง จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่หมู่บ้านซิ่วหลินในเมืองฮวาเหลียน โดยแผ่นดินไหวเมื่อเวลา 9:22 น.มีขนาด 4.6 ตามมาตรวัดริกเตอร์ วัดแรงสั่นสะเทือนได้ระดับ 4 โชคดีที่เหตุแผ่นดินไหวทั้ง 3 ครั้งไม่พบความเสียหายใดๆวิกฤตโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อวงการท่องเที่ยว แต่ค่าที่พักโรงแรมในไต้หวันกลับพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองกรุงไทเป อัตราค่าห้องคู่อยู่ที่คืนละ 6,000 ถึง 7,000 เหรียญไต้หวัน
报价的结构，当然包括这个税金啊，早餐，甚至于你的人工的成本，还有这些你的土地的成本。
การจะหาโรงแรมราคาถูกในกรุงไทเปไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ค่าที่พักในเมืองอื่นๆของไต้หวันก็ไม่ถูกเช่นกัน ผู้ประกอบการเผยว่าแม้จะเปิดประเทศแล้ว แต่จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ยังคงไม่สามารถชดเชยอัตราการเข้าพักในวันธรรมดา ผู้ประกอบการจึงต้องพึ่งพาตลาดในประเทศเพื่อความอยู่รอด ส่งผลให้ค่าที่พักโรงแรมจำนวนมากราคาแพง ผู้ประกอบการเผยถึงปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อราคาที่พัก ทั้งค่าเช่าที่ ค่าวัตถุดิบอาหารเช้า เงินเดือนพนักงาน รวมถึงภาษีที่ต่างเพิ่มสูงขึ้น ประกอบกับธุรกิจโรงแรมประสบปัญหาขาดแคลนกำลังคนอย่างหนัก เพื่อรักษารายได้จึงต้องปรับขึ้นราคาที่พัก ข้อมูลล่าสุดจากกรมการท่องเที่ยวไต้หวันเผยว่า เมื่อปีพุทธศักราช 2565 อัตราการเข้าพักในไต้หวันเฉลี่ยไม่ถึง 50% แต่ราคาที่พักเฉลี่ยกลับเพิ่มสูงขึ้นเป็น 4,195 เหรียญไต้หวันต่อคืน ซึ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ การจราจรหนาแน่นรถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างช้าๆเมื่อถึงช่วงเวลาเร่งด่วนสภาพการจราจรบนถนนเส้นหลักในนครไถจงก็เป็นดังภาพที่เห็นปัญหารถติดที่ต้องใช้เวลาเดินทางนานเป็นดังฝันร้ายในชีวิตประจำวันของชาวเมืองไถจง บริษัทเทคโนโลยีระบุตำแหน่งหรือ GPS สัญชาติเนเธอร์แลนด์เปิดเผยการจัดอันดับเมืองที่รถติดที่สุดในโลกล่าสุดโดยสำรวจสภาพการจราจร 389 เมืองใน 56 ประเทศทั่วโลกลอนดอนติดเป็นอันดับที่ 1 เป็นเมืองที่ขับรถได้ช้าที่สุดในโลกขณะที่นครไถจงติดเป็นอันดับที่ 17 ของโลกและเป็นเมืองเดียวในไต้หวันที่ติด 20 อันดับเมืองรถติดที่สุดในโลกโดยการเดินทางด้วยระยะทาง 10 กิโลเมตรในนครไถจงใช้เวลาเฉลี่ย 24 นาที 40 วินาทีความเร็วเฉลี่ยเพียง 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนักวิชาการวิเคราะห์ว่าระบบขนส่งสาธารณะในนครไถจงไม่เป็นที่นิยมแต่สัญญาณจราจรในช่วงเวลาเร่งด่วนออกแบบได้ไม่ดีเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้รถติด เทศบาลนครไถจงเผยว่าสถิติดังกล่าวแสดงให้เห็นว่านครไถจงกำลังเติบโตปริมาณการคมนาคมที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้เกิดปัญหารถติดในอนาคตจะผลักดันการก่อสร้างรถไฟฟ้าเพื่อแก้ปัญหาการจราจรต่อไป เมื่อไม่นานมานี้บอลลูนสอดแนมของจีนเพิ่งทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนเมื่อวานนี้กองบัญชาการกองทัพบกเกาะม้าจู่ที่ตั้งอยู่เขตตงอินพบวัตถุแปลกปลอมที่ตกลงมาจากฟ้าหลังตรวจสอบพบว่าเป็นซากบอลลูนที่มีตัวอักษรย่อภาษาจีนโดยวันนี้ชิวกัวเจิ้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไต้หวันระบุว่าเบื้องต้นคาดว่าเป็นบอลลูนตรวจสอบสภาพอากาศทั้งนี้จะดำเนินการตรวจสอบเพิ่มเติมอย่างระมัดระวัง บอลลูนจีนที่ถูกยิงตกจะเข้าข่ายการเปิดการโจมตีในลักษณะเดียวกันกับที่เครื่องบินไร้คนขับจีนก่อกวนไต้หวันหรือไม่ชิวกัวเจิ้งเผยว่าไม่ใช่การเปิดฉากโจมตีครั้งแรกแต่เป็นเพียงการโต้ตอบอย่างเหมาะสมเท่านั้นนักวิชาการระบุว่าถึงแม้เป็นเพียงบอลลูนตรวจสอบสภาพอากาศแต่ก็ควรต้องจัดการอย่างระมัดระวัง นักวิชาการวิเคราะห์ว่าบอลลูนจีนลูกนี้มีขนาดเล็กไม่มีการติดตั้งมอเตอร์คาดว่าน่าจะลอยเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจแต่เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกองทัพรัสเซียเคยใช้บอลลูนร่วมกับโดรนเพื่อสอดแนมมาก่อนดังนั้นกองทัพไต้หวันจึงต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือสงครามรูปแบบใหม่